อะไรนครับวารครับหพี่ไงมาพี่รพี่รู้จังียะครับไม่รู้จันี้ครับเดี๋ยวนะีะพี่รู้จังียะชุนอะไครับปียะจันจันกทครับอียะอ๋อจันรัู้จอยู่รู้จักอยู่ คุณเจ้ไปบอกเขามาชำระนี้ทํนสังเอ็กซอนโหได้ไครับคนาชำะสเอรมได้มอยู่เรื่องสอนใช่ไหม่ใช่ครับอยู่เรื่องสอนผมไม่ได้อยู่เรื่องสอนผมอยู่เชียงใหม่อได้ไมไม่ได้เลยลองงไปที่เรื่องสอนดูครับ ทีจำนวนก็แค่สามพันบาทนะคะเออทีนี้ผมจะถามหน่อยเออได้เบอร์โทรผมจากไหนครับเนี่ยก็เอาจากเขานี่แหละค่ะพี่เขาเปล่าเบอร์พี่ให้ทางเราไว้ไงคะพี่เราคนที่ช่วยติดต่อให้เขาหน่อยได้ไหมคะเอาเบอร์ผมให้เนี่ยนะใช่ค่ะเอ้าผมเป็นลูกค้าเขาแล้วเขาเอาเบอร์ผมให้เขาทำไมอันนี้หนูไม่ทราบพี่ก็ไปถามเขา คูรยานต์น่ะพาที่ไปบอกเขาเขาก็รู้ตัวแล้วค่ะพี่นกไม่ไม่แล้วอยู่ไหนเตล้วอยู่ไหนครับอยู่กรงเท่ค่ะอยู่กรงแค่เรื่องเอาค่ะี๋ยวควรพี่ใช้ติดต่ออีกหน่อยได้ไหมคะเอาเบอร์ไลน์เขาไหมไม่เอาค่ะพี่โทรไปบอกเขาหน่อยว่าเขาจะไปสูดเชื้อ99ลิตรโคมาทงนี้ค่ะก็ทก็มีมีเบอร์ไลน์เขาอยู่ก็โทรครับจะโทรไลน์ไปถามแล้วนะครัมีเบอร์ค่ะ I'm สวัสดีครับสวัสดีครับครับที่โทรมาเมื่อกี้โทรมาตรงนี้ใช่ไหมครับผมโทรไปเบอร์คุณห่อใช่โทรมามเบอร์ไหนเบอร์นี้ใช่ไไมคุณอะ18มงกรเขาเช็คัหดแล้วรเมื่อ18มังกรแหม่เื่อ1งกรอ้ักร18มกร่านรู้จักมัร้ีบอกไว้บอกันเป็นสคอยนเป็นัวยท้องนี้เป เปิดมาสิว่าปี่อะไรอย่าเงี้ยนะไม่มีหมาไอ้ยุ้ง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 นไ้งมุ้งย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 ุยุ้งยุ้งยุ้งงยุมงงยุ้ม่งยุ้งมุ้งยงยุ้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 งยุงยุ้งยุ้งยุ้งยน้งยม้งยุ้งย้งงยยุ้งงย้ง้งยม้งย็้้งงยุยุ้งยุ้งยุ้

ได้รอได้รอมึงอยู่โซนอไหนก็ถามมึงอามตอบกูดไ้ยัมึงเป็นตำวไมใช่เมึงตอบกูดิไอ้ควายโ้กูองวาไว้คนี่อะไรอ๋อใครป็นโอ้ยอยากคุยอ่นะานีู่มึงคุยเนี่ยแหนส่งกลับกับนอไหนกับโซนอไหนนี้ คุณคุณเป็นใครครับคุณเป็นใครฮะคุณเป็นพ่อมึงเลยคุณเป็นใครครับเป็นพ่อมึงเป็นโ่อมึงอ้าวไม่คุอรววองนน้องน้องน้เช็คเช็คเบอร์โทรที่เนะเยเช็คเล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 ยเช็ค